มาดูการเทคอนกรีตนะครับ เข้าซอยหวานใจรีสอร์ทนะครับ บ้านแดงน้อยหมู่ 16 ตำบลบ้านทุ่มนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ปีนี้ 158 เมตรนะครับ ปีละ 158 อยากว่าเทไปเรื่อย เพราะว่างบประมาณน้อยนะครับ กระจัดกระจายไปแต่ละหมู่บ้าน กระจายกันไป เพราะว่างบหน่อย ต้องได้หลายๆ หมู่บ้านได้หลายเส้นนะครับ มันก็เลยดึงไปดึงมาก็ได้ให้ประชาชนหน่อย <laughs> ก็เลยได้ส่ำนี้แหละ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ เทแล้วแล้วก็เอาใส่ไวเมียดนะครับ บางคนมาเห็นว่า เออ ทำไมไม่ใส่มันไว้เนอะ ผิดกันอยู่หมดประเทศ <laughs> เนี่ยครับ มันมีสองสูตรนะ สูตรหนึ่งคือมัดก่อนแล้วก็มาเท แต่ว่ามัดก่อนเทก็จะดึงขึ้นเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เทแล้วก็เหยียบลง เหยียบลงหลายฮอดขี้ดินพวกนี้ เอาเนี่ยครับ วิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ